せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ 39 เดิมทีนางคิดว่าเรื่องที่นางถูกเหยียดหยามหลังจากงานวันเกิดที่จัดในสกุลเจียงก็เปิดเผยแล้ว สถานะเช่นเซินจี้ไปแค่สามารถออกหน้าให้นางตอนอยู่ในงานเลี้ยงได้ก็ยากมากพอแล้ว จะไปซักไซ้ไล่เลียงมากกว่านี้ได้อย่างไร แต่เขากลับยืนกรานไม่เลิกรา ลอบไปตรวจสอบความจริงลับๆ คราวที่ไปตามหาราชาโอสถในเขาตัวต้อง นางรู้ว่าเขาได้รับรายงานความจริงแล้ว รู้ความจริงก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การช่วยนางแก้แค้นเช่นนี้นับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นางพยายามปรับลมหายใจของตัวเองสุดความสามารถ ขณะกำลังจะเอ่ยปาก ก็มีคนผู้หนึ่งพุ่งมาจากทางด้านหลังอย่างกระทันหัน ผลักคนที่มุงดูอยู่รอบๆออกไป ใส่หัวไป ใส่หัวไป ดูอะไรกัน ข้าถูกคนวางแผนทำร้าย ข้าถูกคนวางแผนทำร้าย แม้ผู้ที่มาจะมีท่าทางวิปริต แต่ต่อให้อีกฝ่ายกลายเป็นเถ้าถ่าน เจียงหลวนซาก็ยังจำนางได้ นี่คือน้องสาวต่างมารดาของนาง เจียงเมิ่งเซียง เจียงเมิ่งเซียงเหมือนเป็นบ้าไปแล้ว นางฉีกรูปเหมือนที่ติดอยู่บนป้ายประกาศสาธารณะลงมา เปล่งเสียงครวญครางหดหู่ออกมาจากในลำคอ เหมือนเป็นสัตว์ป่าตัวหนึ่งก็ไม่ปาน พวกเจ้าพูดว่าชอบข้าไม่ใช่หรือ บอกว่ารักข้า อยากขอข้าแต่งงานไม่ใช่หรือ หลังจากความบ้าคลั่งผ่านพ้นไป เจียงเมิ่งเซียงก็เปลี่ยนท่าทีเป็นน่าสงสาร หน้าของข้าสามารถรักษาให้หายได้ สามารถรักษาให้หายได้ ใครอยากแต่งงานกับข้าบ้าง มือของนางสั่นเทิ้มอย่างรุนแรง นางกลัวเหลือเกิน นางไม่อยากเป็นพระสนมแล้ว นางแค่อยากออกเรือน นางไม่อยากรออยู่ในห้องทั้งชีวิต ถูกผู้คนเรียกขานเป็นสัตว์ประหลาด นางจะรับไหวได้อย่างไร เจียงเมิ่งเซียงขอร้องอ้อนวอนอย่างทุกข์ตรม ทันใดนั้น ดวงตาพลันทอประกาย ราวกับมองเห็นฟางช่วยชีวิต คนที่มุงดูอยู่เห็นนาง พลันพุ่งไปยังทิศทางหนึ่ง ปากก็พร่ำพูดว่า ใต้เท้าเจีย ใต้เท้าเจีย ท่านบอกว่าจะแต่งงานกับข้าไม่ใช่หรือ ข้าจะออกเรือนกับท่าน ข้าจะออกเรือนกับท่าน ข้าไม่ต้องการสินสอด ท่านแค่ต้องใช้เกี้ยวหามข้าไป ชายหนุ่มที่ถูกนางคว้าตัวไว้ทำท่าเหมือนมีสิ่งโสมมบางอย่างกระเด็นมาเปื้อนสะบัดนางออกทันที อย่ามาแตะตัวบิดา นี่ก็คนคุ้นหน้าคุ้นตา เจียงหร่วนซาเคยพบอีกฝ่ายในงานเลี้ยงวันเกิดบัณฑิตท่านฮวาของปีนี้ เจียเหยียนจูเคยเป็นขุนนางที่สยบใต้ชายกระโปรงเจียงเมิ่งเซียง แถมยังจงใจหยามเกลียดนางในงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อเจียงเมิ่งเซียงด้วย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมบัณฑิตท่านฮวาถึงไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่กลับตกต่ำกลายเป็นชาวบ้านธรรมดา ชุนหัวกับฉิวฉือเคยพูดถึงเรื่องนี้ นางเองก็ไม่ได้คิดมาก แค่รู้สึกว่าคนชั่วกรรมย่อมตามสนอง แต่ตอนนี้นางกลับรู้สึกว่าเรื่องราวไม่ได้เรียบง่ายเช่นนั้น เสื้อผ้าที่เจียเหยียนจูสวมอยู่บนร่างไม่มีแม้แต่บารมีขุนนางสักนิด เขาสลัดเจียงเมิ่งเสียงออก ราวกับยังระบายโทสะไม่พอ จึงผลักนางลงกับพื้นยกเท้าขึ้นเตะ เฮ้อ เจ้ายังกล้าบอกให้ข้าแต่งงานกับเจ้าอีกหรือ ไม่คิดว่าข้าเป็นแหล่งเงินโง่ๆหรอกหรือ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า บิดาคงไม่ตกต่ำจนมีสภาพเป็นเช่นทุกวันนี้หรอก แต่งกับเจ้าบ้าบออะไรล่ะ เขานั่งยองๆลงบีบคางเจียงเมิ่งเซียง บังคับให้นางเงยหน้าขึ้น มารดามันเถอะ ข้าขอร้องเจ้าละว่าอย่าตามข้าอีกเลย เจ้าดูสิว่าตอนนี้เจ้ามีสภาพอย่างกับผี แค่มองเจ้าแวบเดียวข้าก็ทนไม่ไหวแล้ว ใครจะกล้าแต่งกับเจ้า ข้าแนะนำให้เจ้าภาวนาให้ตัวเองโชคดีมากๆ เหมือนพี่สาวเจ้านั่นไง ขอให้มีคนตาบอดมาแต่งงานกับเจ้า พอพูดถึงเจียงหรวนซา เจียงเมิ่งเซียงพลันคลุ้มคลั่ง นางกรีดร้องเสียงแหลม กัดง่ามมือเจียเหยียนจูทีนึง เจียเหยียนจูเจ็บจนร้องตะโกน ยกมือขึ้นตบไปหนึ่งชาด แต่เหมือนจะยังไม่หายแค้น กระชากเสื้อ ดึงนางให้ลุกขึ้นเตรียมตบอีกที เจียงเมิ่งเซียงถูกเขาตบจนตาลอย อาภรณ์แพรไหมสำหรับฤดูร้อนที่บางราวปีกจักจั่นถูกเจียเหยียนจูกระชากทีเดียว สายรัดตรงอกพลันคลายออก ในบรรดาคนที่มุงดู มีอันธพาลบางคนผิวปากขึ้นอย่างหยาบคาย บางคนยิ้มร้ายกาจพลางเอ่ย โอ้ ไต่เท้าเจีย ดีเลวอย่างไรก็เป็นสตรี เป่าเทียนดับแล้วก็เหมือนกันมิใช่หรือ ใช้การได้ก็พอแล้วนะ ประโยคนี้ทำให้สีหน้าเจียเหยียนจูแปลเปลี่ยน เขาลูบคลำร่างกายเจียงเมิ่งเซียงต่อหน้าสาธารณชนรอบหนึ่ง ว่าไปแล้วก็ใช่ เจ้าดู บิดาต้องตรวจสอบสินค้าสักครู่ หากเจ้ารอจนบิดาสุขสมแล้ว บิดาจะเก็บเจ้าไว้ข้างกาย ให้เป็นอนุภรรยาเป็นอย่างไร พอเอ่ยประโยคนี้จบ เจียเหยียนจูพลันได้ยินเสียงใสกังวานของสตรีคนหนึ่งดังขึ้น เสือน้อย กัดเขา เจียเหยียนจูยังไม่ทันตอบสนอง ความเจ็บปวดพลันแล่นปราดขึ้นจากน่อง เขาก้มหน้ามอง เห็นสุนัขท่าทางดุร้ายเป็นพิเศษตัวหนึ่งกัดตนอยู่ ชั่วขณะนั้นตกใจจนวิญญาณหลุดไปครึ่งหนึ่ง เจ้า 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 เจ้าเป็นใคร จู่ๆปล่อยหมามากัดข้าได้อย่างไร แม้เจ้าเสือน้อยจะไม่ได้กลายเป็นสุนัขนำทางคนตาบอด แต่เสิ่นเฟิงว่างๆ ก็จะฝึกฝนมัน ฝึกจนมันมีพลังดุดันน่าเกรงขามไม่เป็นรองใคร แค่คำรามเบาๆหนึ่งทีก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แล้ว ตอนแรกเจียงหร่วนซาตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ เจียงเมิ่งเซียงมีจุดจบเช่นนี้ เรียกได้ว่านางทำตัวเอง แต่เดรัจฉานอย่างเจียเหยียนจูช่างทำให้คนเข็ดฟันจริงๆ เจียงหร่วนซาวางท่าโอหังอย่างหาได้ยาก เรียกเจ้าเสือน้อยกลับมาแล้วเอ่ยว่า กัดเจ้าก็กัดเจ้า ยังต้องเลือกฤกษ์ยามหาเหตุผลด้วยหรือ นางเอ่ย ถ้ายังไม่ไสหัวไป ขาอีกสองข้าง ก็อย่าฝันว่าจะเหลือเอาไว้เลย เจียเหยียนจูตอบสนองไม่ทัน ว่าทำไมเขาถึงมีขาอีกสองข้าง แต่พอลองคิดอย่างละเอียดเข้า ก็เข้าใจทันที ตกใจจนปัสสาวะแทบราด ไม่กล้ารอช้า ข้าไปแล้ว ข้าไปแล้ว ตอนนี้เขาเสียอำนาจไปแล้ว ออกมาข้างนอก แม้แต่ผู้ติดตามสักคนยังไม่มี เดินกระโผกกระเพกจากไปตามลำพัง ตะเกียกตะกายหัวซุกหัวซุน เจียงหร่วนซามองเจียเหยียนจูจากไปไกล จากนั้นก็ก้มหน้ามองเจียงเมิ่งเซียง ที่ยังนั่งจิตหลุดอยู่บนพื้น เอ่ยขึ้นว่า ยังไม่ไปอีก เจียงเมิ่งเซียงเงยหน้าขึ้นอย่างเหม่อลอย ชั่วนาทีที่สายตามองเห็นนาง ท่าทางเลื่อนลอย พลันถูกกวาดหายไปในพริบตา แทนที่ด้วยสีหน้าดุร้ายบิดเบี้ยว เป็นเจ้า นางกรีดร้องเสียงแหลม เจ้าเป็นคนทำร้ายข้า เจียงเมิ่งเซียงพูด พลางยกมือดึงปิ่นไข่มุกด้ามหนึ่งออกมาจากมวยผม ถลาเข้าใส่เจียงหร่วนซาทันที ตำแหน่งที่เจียงหร่วนซายืนอยู่เมื่อครู่ ใกล้นางมาก แต่เสี่ยวเหยียนหุยยืนอยู่ข้างกาย สามารถทำร้ายพลาดได้ทุกเมื่อ เจียงหร่วนซาไม่แม้แต่จะต้องคิด ย่อกายลง ดึงเสี่ยวเหยียนหุยมาไว้ในอ้อมอก หมุนตัวหันหลังทันที นาทีต่อมา ปิ่นไข่มุกด้ามนั้น กลับแค่ถากผ่านอาภรณ์นาง เจียงเมิ่งเซียงกรีดร้องเสียงแหลม ตัวปลิวออกไป ปิ่นไข่มุกร่วงลงด้านข้าง แต่มือที่ถือปิ่นของนางกลับอ่อนปวกเปียก ตกอยู่ข้างลำตัว ดูเหมือนจะหักแล้ว เจียงหร่วนซาหันกายไปมองเห็นฉากนี้ แถมยังมีเซินจี้ไปยืนอยู่ข้างกายนาง ดุจขุนเขาสูงใหญ่อีกด้วย หากมีครั้งต่อไป สิ่งที่ข้าจะขยี้ไม่ใช่มือเจ้าแล้ว เซินจี้ไปพูดเสียงเย็น ท่าทางเฉยเมย เหมือนกับแค่พูดว่าวันนี้ฆ่าปลาหนึ่งตัว เจียงหร่วนซามองเจียงเมิ่งเซียงถลึงตาใส่นางอย่างดุดัน ตะกายโซซัดโซเซขึ้นมา หายลับไปท่ามกลางฝูงชน ด้วยสภาพสะบักสะบอม เจียงหร่วนซาอดเปิดปากไม่ได้ เสี่ยวไป น้ำเสียงกลับสั่นเครือเล็กน้อย มือเซินจี้ไปกำไม้เท้านำทางคนตาบอดไว้ หัวใจสั่นไหว เขารีบหันกลับไป พลางพูดเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องแตกตื่น มีข้าอยู่ ไม่มีใครทำอันตรายเจ้าได้ เจียงหร่วนซาตื่นตกใจ จนเสียขวัญแล้วจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้นางตกใจ กลับไม่ใช่เจียงเมิ่งเซียงทว่าเป็นเซินจี้ไป นางไม่เคยรู้เลยว่าเวลาเซินจี้ไปโหดร้าย จะทำได้ถึงขั้นนี้ ช่างทำให้หัวใจคนสั่นไหวนัก นางกลืนน้ำลาย รีบกลืนคำว่าท่านหล่อจัง ที่มาจ่ออยู่บนริมฝีปากกลับไป เปลี่ยนเป็นคำว่า เสี่ยวไป เรื่องที่ต้องลงมือแบบนี้ ท่านอย่าแย่งทำอีกนะ ให้โอกาสเซินเฟิงหน่อย ไม่อย่างนั้นหากเป็นแบบนี้ต่อไป เขาต้องถูกปลดแน่ เซินเฟิงที่แย่งโอกาสแสดงฝีมือมาไม่ได้กล่าวตอบรับ พระชายากล่าวถูกต้องขอรับ เซินจี้ไปนิ่งงัน ที่เขาถล่มสกุลเจียงจนราบคาบ ความจริงไม่ใช่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ตั้งแต่กลับมาจากงานเลี้ยงฉลองวันเกิดครั้งนั้น และเขาสืบพบความจริงจนกระจ่าง เขาก็ส่งคนไปดำเนินการนานแล้ว แม้แต่เจียเหยียนจู เขาก็แอบขัดขวางเส้นทางขุนนางอีกฝ่ายแบบลับๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้บัณฑิตท่านฮวา ที่เดิมทีควรมีอนาคตสดใส ไม่ได้เป็นแม้แต่ขุนนางเล็กๆขั้นเก้า ส่วนที่หลิวหรูอี้เสียโฉม เป็นเพราะนางต้องชดใช้ในสิ่งที่ตนกระทำ ก็แค่เอาเรื่องที่นางทำกับเจียงหร่วนซาไปทำกับนางอีกรอบเท่านั้นเอง ยาพิษเป็นสิ่งที่นางเอามาจากหยาซางจีตอนแรกที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ หยาซางจีตอบกลับมา โดยไม่แม้แต่จะคิดว่า ข้าปรุงยาที่เหมือนกันเปียบออกมาไม่ได้ แต่ถ้าให้ทำที่คล้ายๆกันก็ไม่มีปัญหา คนพลันนี้สมควรได้รับบทเรียนเสียบ้าง เขาทำเรื่องเหล่านี้เดิมทีไม่ได้อยากให้นางรู้ แต่หลังจากเมื่อวานเขาคิดว่านางต้องรู้ให้ชัดเจน ชาตินี้มันผู้ใดกล้าข่มเหงรังแกนาง เขาจะไม่ปล่อยไปแม้แต่คนเดียว เขาบอกว่าจะปกป้องให้นางไร้ทุกข์ไร้กังวล พูดได้ก็ต้องทำได้ แต่ตอนนี้นางรู้แล้ว ไม่เพียงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองสักนิด แต่ยังโทษว่าเขาแย่งงานเซินเฟิงอีก อากโมโหชะมัด หัวร้อนไปหมดแล้วเสี่ยวเหยียนหุยกลัวท่าทางแบบนี้ของบิดาเป็นที่สุด ทุกครั้งที่บิดาเขาทำหน้าขรึม เขาเป็นต้องซวยอยู่เรื่อย ถ้าไม่ให้เขาท่องตำรา ก็ให้เขาทำท่านั่งม้า เขาซุกอยู่ในอ้อมกอดเจียงหรวนซาตลอดทาง พอลงจากรถได้ก็เพ่นแพรว ไม่กล้าออดอ้อนให้ท่านแม่หอมกอด หรืออุ้มสูงสูง เซินจี้ไปเอง ก็ไม่มีทีท่าว่าจะรั้งอยู่เช่นกัน พอลงจากรถก็เดินเข้าไปในเรือนทันที เสี่ยวไป เจียงหลวนซาร้อนรนเรียกเขาไว้ ข้ามีเรื่องจะปรึกษากับท่าน เซินจี้ไปหยุดฝีเท้า สีหน้ายังคงราบเรียบ แต่ในใจกลับมีฟองอากาศแห่งความปิติยินดีลอยล่อง นางมีปฏิกิริยาขึ้นมาแล้วหรือ อยากขอบคุณเขา เซินจี้ไปคิดบทสนทนาตอบกลับไว้เรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ เขาจะตอบว่า เจ้าข้าเป็นสามีภรรยากัน นี่เป็นเรื่องที่ข้าสมควรกระทำ หากเจ้าอยากตอบแทนข้าจริงๆ ภายหน้าก็อยู่กับข้าอย่างสุขสงบ ไปชั่วชีวิตเท่านี้ก็พอแล้ว ใช่ นี่เป็นสิ่งที่เขาควรทำ รวมถึงให้อภัยที่นางเคยชอบเซินซูหัว และให้อภัยนางที่ใช้สถานะสายลับของฮ่องเต้มาอยู่ข้างกายเขาในช่วงที่ผ่านมาด้วย เสี่ยวไป ข้าอยากปรึกษาเรื่องเหยียนหุยกับท่าน เจ้า บทสนทนาที่เซินจี้ไปคิดไว้ดิบดี กลิ้งไปมาในปากก่อนจะฝืนกลืนกลับลงไป เจ้าว่าอะไรนะ ท่านว่าให้เหยียนหุยรับแม่ทัพหนิงเป็นบิดาบุญธรรมดีหรือไม่ ส่งเขาไปเปิดประสบการณ์ในค่ายทหารไปสักปีกำลังดีเลย เจียงหลวนซาพูดเบาๆ บิดาบุญธรรมหรือ เซินจี้ไปพลันโกรธจนหัวเราะออกมาแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน ไม่ได้รับความโปรดปรานจากเซินซูหัว ก็เลยจะหาตัวแทนความรักแล้วหรือ ส่งน้องชายตัวเองไปนั่นก็ช่างเถอะ นี่แม้แต่ลูกชายก็ยังจะส่งไป ผ่านไปสักระยะจะไม่ส่งตัวเองไปด้วยเลยหรือ เจียงหรวนซาจนปัญญาแล้วจริงๆ ติดตามนางหรือเซินจี้ไปนั้นอันตรายเกินไป ถึงอย่างไรถ้าเลี่ยงจุดจบไม่ได้จริงๆ พวกเขาสองคนอาจจบเห่ลงวันไหนก็ได้ ทิ้งเสี่ยวเหยียนหุยเด็กกำพร้าไว้คนเดียวจะน่าสงสารเกินไป ส่วนหนิงชิงซูก็เป็นคนที่อยู่รอดปลอดภัยจนถึงตอนจบคนเดียวที่นางรู้จัก ถ้าเสี่ยวเหยียนหุยสามารถติดตามเขาได้ เช่นนั้นนางจะได้จากไปอย่างวางใจ ทว่าเซินจี้ไปแค่ปฏิเสธนางอย่างเย็นชา ไม่ได้ ข้าไม่อนุญาต เจียงหร่วนซาลอบมองเขา เห็นสีหน้าเขาไม่น่าเป็นห่วงเท่าไร ก็รวบรวมความกล้าไปดึงชายเสื้อเขาไว้ แล้วกระตุกเบาๆท่อเสียงอ่อนเรียกเขา เสี่ยวไป ตอนเรียกออกไป แม้แต่นางเองยังตกตะลึง ทำไมฟังแล้วเหมือนกำลังออดอ้อนขนาดนั้นเลยล่ะ หน้าขายหน้าเกินไปแล้ว เห็นเซินจี้ไปไม่ตอบสนอง นางกำลังจะดึงมือกลับมา ก็ถูกเขากุมไว้กระทันหัน มือของนางเล็กมาก ฝ่ามือของเซินจี้ไป แม้จะไม่ใหญ่เท่ามือของหนิงชิงซู แต่ก็ใหญ่และอบอุ่นมากพอจะกุมมือนางจนมิด เขาจูงนางเดินเข้าไปในจวน พอมาถึงมุมทางเดินที่ไร้ผู้คน ก็หยุดฝีเท้าแล้วหันกลับมา เขาค่อยๆเปิดปาก น้ำเสียงพลันซับซ้อนคลุมเครือ ติดตามข้าไม่ดีหรือ ข้าดีมากนะ ชั่วชีวิตนี้เซินจี้ไปไม่เคยโอ้อวดสรรพคุณตัวเองเช่นนี้มาก่อนเลย แต่ขณะนี้เขาคิดคำศัพท์ยกย่องสวยหรูอะไรไม่ออก ถ้อยคำนับพันหมื่น เหลือแค่คำว่าดีคำเดียว ข้าดีมากนะ ข้าจะดีกับเสี่ยวเหยียนหุยให้มากๆ และจะดีกับเจ้าให้มากๆ อยู่ข้างกายข้าดีหรือไม่ ความปรารถนาในแววตาเขาชัดเจนยิ่งนัก ถึงขั้นว่ายามเงยหน้ามองเจียงหร่วนซา นางเกือบจะจมลงในห้วงอารมณ์ลึกล้ำของเขาแล้ว เซินจี้ไปราวกับกลัวว่าทำให้นางตื่นตกใจ ขยับเข้าใกล้นางหนึ่งก้าวอย่างระมัดระวัง กักนางไว้ตรงกลางระหว่างตนและเสาพอดี ด้านหลังคือภูเขาจำลองและทะเลสาบ ริมหูคือเสียงแมลงรีดริง เซินจี้ไปรู้สึกว่าสมองตนเองเหมือนมีดินโคลนหนึ่งชั้นปิดทับเอาไว้ มันชะงักชะงันขยับไม่ได้ ไร้หนทางขบคิด ทีละเล็กทีละน้อย ทิวทัศน์และสรรพเสียงต่างๆ ค่อยๆไกลออกไป เซินจี้ไปยื่นมือไปลูบใบหน้าเจียงหร่วนซา เปลี่ยนมาเรียกชื่อเล่นของนางเสียงเบา รวนรวน เจียงหรวนซาหัวใจสถานไหว จังหวะหัวใจของนางไม่ปกติเอาเสียเลย ข้ออ้างทั้งหมดพลันไร้น้ำหนักสุดขีด อารมณ์ที่นางจงใจเพิกเฉย จงใจขุดหลุมลึก แล้วกลบฝังไว้ในช่วงหลายวันมานี้ ต่างแย่งชิงกันส่งเสียงกระซิบกระซาบ โอบล้อมนางไว้อย่างแน่นหนา ทำไมทุกครั้งที่เห็นเขากับราหลิวฮาวาอยู่ด้วยกัน นางถึงเกิดความรู้สึกแปลกๆ ทำไมพอรู้ว่าเขาแก้แค้นให้นาง จดจำความชอบความชังของนางได้ นางถึงขั้นซาบซึ้งและปิติยินดี เซินจี้ไปขยับริมฝีปาก เปล่งเสียงราวกับกำลังละเมอออกมา ชอบข้าหรือไม่ เขาขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ปลายจมูกสัมผัสนาง ถูไถคลอเคลียอย่างสนิทสนม เจียงหรวนซารู้สึกว่าตนเหมือนถูกสาปให้เป็นหิน ขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ชอบหรือไม่ นางคิดมาตลอดว่าตนชอบเซินจี้ไป แต่ความชอบนี้เป็นเหมือนที่ชอบไอดอล เพราะใบหน้าของเขาเป็นเหมือนใบหน้าของเซินหวิน นางชอบเขา มีความรู้สึกพิเศษต่อเขา ก็สมควรแล้ว แต่ความรู้สึกที่นางมีต่อเซินจี้ไป มันบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลยจริงๆนะหรือ แม้นางจะเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับทีมเมียของเซินหวิน แต่กับเซินจี้ไปก็เหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียว ชอบหรือไม่ ชอบ เซินจี้ไปรอแล้วรอเล่า แต่ไม่ได้คำตอบจากนาง ราวกับหมดความอดทนนิดหน่อย เขาเลยขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม เจียงหรวนซาเห็นใบหน้าเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อม ในสมองพลันมีแสงสีขาวระเบิดตูม ก่อนหน้าที่จะได้สติกลับมา นางก็เขย่งเท้า ประทับจูบลงไป นางเป็นนางแบบมาตั้งหลายปี เคยร่วมงานถ่ายแบบกับนายแบบ รูปที่อาศัยมุมกล้องถ่ายฉากจูบก็มีมาก แต่นางยังไม่เคยจูบใครจริงๆมาก่อนเลย จูบแรกยังอยู่ ดังนั้นนางจึงไม่รู้ว่าควรขยับอย่างไร แค่กดริมฝีปากแนบสนิทกับเขา เพราะประมาสองมือที่วางอยู่บนสาบเสื้อเขาจึงสั่นเบาๆ เซินจี้ไปสมองว่างเปล่าขาวโพลน จากตอนแรกที่มึนงง สู่ความปิติยินดีเจียนคลั่ง นางทำแบบนี้นับว่าเป็นการตอบคำถามเขาแล้วใช่หรือไม่ นางชอบเขา เซินจี้ไปผละออกเล็กน้อย ยกมือขึ้น เลิกผ้าคลุมหน้าของนางแล้วก้มศีรษะลง ไม่เอา เจียงหลวนซาปิดหน้าไว้ในพลัน ข้าน่าเกลียดเกินไป หน้ากากของนางไม่ได้ขาด ต่อให้เซินจี้ไปมองไม่เห็นก็ไม่ได้ทว่าเซินจี้ไปกลับจับมือนางไว้ ดึงออกเบาๆ ข้าไม่สน คำว่าใจตัวสุดท้าย แปรเปลี่ยนเป็นเสียงอื้ออึง เลือนหายไประหว่างริมฝีปากและฟัน เซินจี้ไปไม่เคยแนบชิดกับสตรีเช่นนี้มาก่อนเลย ยามนี้กลับรุกรานเข้ามา โดยไม่ต้องมีคนชี้แนะ ช่วงชิงทีละชุนทีละชุนไม่ยอมปล่อยไปแม้แต่นิดเดียว เขากดทับลงมาทั้งตัว แทบจะหลอมรวมกับนางเข้ามาในร่าง แม้แต่จังหวะหัวใจของคนทั้งสอง ยังกลายเป็นจังหวะเดียวกัน แยกไม่ออกว่าหัวใจของใครเต้นเร็วกว่ากัน เจียงหรวนซาหลับตาแน่น ขนตาสั่นไหว จูบนี้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ สมองของเจียงหรวนซาเลอะเลือนมึนเบลอ แม้แต่หายใจยังทำไม่ได้ อดไม่ไหวต้องดันเซินจี้ไปออก เซินจี้ไปผละออกห่างไปหนึ่งชุน ตัวเขาเรียนวรยุทธ์มาตั้งแต่เด็ก ย่อมต้องฝึกกลั้นหายใจ แค่นี้ยังห่างจากขีดจำกัดเขาไกลโข
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ